สวัสดีค่ะ ช่องคุณยายมาแล้วนะคะ วันนี้ยายจะพามาดูอาหารเช้าของยายนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ข้าวซอย อันนี้ขนมขาหมู ขนมขาหมูเป็นขนมโบราณ สมัยก่อน กินอันนี้จะต้องมีน้ำจิ้มนะคะ นี่คือน้ำจิ้มขนมขาหมูจะมีถั่ว ลิสงป่นแล้วก็พริก แต่ยายชอบใส่พริกป่นนะคะ มันจะอร่อย อันนี้เป็นข้าวซอยนะคะ อันนี้ข้าวซอย นี่คือข้าวซอยนะคะ ข้าวซอยเส้นใหญ่ ข้าวซอยไก่ค่ะ อันนี้จะเป็นน่องไก่ อันนี้ ชามนี้สั่งเขานะคะ ไม่ได้ทำเอง เข้ามาให้ค่ะ 60 บาท ชามนี้60 บาท แล้วก็ น้ำจิ้มมันจะเปรี้ยวๆหวานๆ เราใส่พริกป่นนิดนึงจะได้เผ็ดๆนะคะ อันนี้ขนมขาหมู อันนี้ที่หั่นแล้วค่ะ อันนี้ยังไม่ได้หั่น อันนี้ยังไม่ได้หั่น อันนี้หั่นแล้ว อร่อยนะคะ เพื่อนเคยกินไหมคะ ขนมขาหมู นี่น้ำจิ้มขนมขาหมู น้ำจิ้มขนมขาหมูนะคะ อันนี้คือข้าวซอย ข้าวซอยนี่อร่อย อยากกินนานละ ไม่ค่อยมีคนขายอะค่ะ น่องไก่มี2น่องนะคะเนี่ย เปื่อยๆน่าทานทั้งนั้นเลย อร่อยค่ะ เพื่อนๆ ฝากติดตามช่องคุณยายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe คุณยายหน่อยนะคะ คุณยายมาช่องคุณยายมาแล้ว เพื่อเป็นกำลังใจ ให้คุณยายทำ คลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ยายจะขอกินอาหารเช้าข้าวเช้าก่อนนะคะ 11:30 เช้าเที่ยงรวมกันเลย น่าจะเป็นเย็นด้วยแหละ อร่อยอร่อยค่ะ มากินอร่อยอร่อยด้วยกันค่ะ ไหมขนมขาหมูน่าทานมาก อันนี้ขนมขาหมูนะคะ ขนมขาหมู นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มขนมขาหมู นี่ข้าวซอยค่ะ ข้าวซอยอร่อยอร่อยของเรานะคะ ยายกินข้าวก่อนนะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ